สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนาวันนี้ครัวบ้านลัคนาทำต้มยำปลาย่างค่ะ หรือลักษณะทำคล้ายๆต้มโคล้งนะคะ ก็ใส่เครื่องต้มยำไปในน้ำเดือดนะคะ ประกอบด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดฉีกนะคะส้มมะขามและหอมแดงทุบค่ะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ แล้วก็นำปลากรอบไปแกะที่แกะแล้วแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็ ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้น พอคำนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาพริกขี้หนูตำหยาบๆนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ ปรุงรสให้เปรี้ยวนำค่ะ เปรี้ยวเผ็ด แล้วก็ตั้งให้เดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มยำปลาย่าง ทำหรือต้มโคล้งนะคะ คล้ายต้มโคล้งค่ะ เพราะใส่หอมแดง ลองทำทานกันดูนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนา วันนี้ครัวบ้านลัคนาเราทำต้มยำปลาย่างหรือต้มโคล้งนะคะ สนใจอาหารครัวบ้านลัคนาก็มาเปิดอาหารครัวบ้านเราได้นะคะ วันนี้ครัวบ้านเราทำต้มยำปลาย่างหรือต้มโคล้งค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
1 ใน 7,000 โรค เพราะฉะนั้นเอาภาษา